มื้อนี้สิพามาเบิ่งกันใส่กระแตบอยู่ในป่าไปเบิ่งนำกัน <coughs> เฮ้ย เห็นแล้ว โอ้ บ่มีคนเหลื่อม ใส่นี่หลังหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นหำเอาไว้อ้อย ตอนนี้เราก็ใส่เรียบร้อยแล้ว แล้วแล้วเรามาลุ้นกันว่ามื้ออื่นเช้าสิถูก อรุณสวัสดิ์ตอนเช้า ตอนนี้เรากำลังสิไปยามกระแตบ มาเบิ่งนำกันว่ามันสิถูกหรือบ่ หึ แตบอยู่ไสวะ หึ หึ มันมีกระแตบ อืม ถึกหนู แรก หลังแรก หลังที่สอง อืม โอ้ หลังนี้ก็พลาดเฉย แปนบ่แปนก็บ่ถูก นี่ ถูกตัวนั้นแล้ววะ ใส่ตัวนั้นจะแม่นของเดียวกัน ไป บ่ถูก เอ๊ะ หลังนี้ก็บ่ถูก หนูไปไสหมด อืม ถูกตึบตัวหนึ่ง ตัวนี้คือว่า มดกิน เจาะกินตับกินไตมันหมดเลย มดงาม มดงามเจาะกิน เสียดายเนี่ย ไป กระแตบอยู่ไส เออ ให้หนู เฮ้ย อืม เอ้า น้องนี่ก็หมดกิน อ้อย มันงามซ้อมเบิด จัดไปสามแต้ม ลังได้ก็หมดกิน หัววะหัววากมืด บ่ถือยัง ใส่ตัวเดียวกันเนาะ ผู้ใดมักก็ กดไลค์กดติดตาม เจอกันในคลิปต่อไป